저의 낯선 답장의 시작 들어오자 ที이เธ 그 จ้าเดี๋ยวนะนิ้วชาหมดแล้วไม่แหวนที่รักขนาดนี้นะครับเนี่ยเล็กอะไรนะอ๋อมันผิดที่ผมใส่ผิดนิ้วนี่เองทำมาเพื่อใส่นิ้วก้อยนะฮะผมว่าไว้นะเพราะว่าเพลงวันนี้แบบเพลงใช้เยอะนะครับผมวันนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่มีคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งนะครับของผมเองนะครับวันนี้เป็นบรรยากาศที่เปลี่ยนไป นะครับเรามาอยู่อย่างเบียดเสียดเขาเรียกใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับ <c oughs> ทั้งใกล้ชิดผมแล้วก็ใกล้ชิดกันเองด้วยโดยเฉพาะแถวนี้นะครับ <c oughs> แยกกันหายใจอยู่แล้วนะฮะ <c oughs> อบอุ่นดีโอ้โหทำรู้ทำพูมม้จักด,ดีคงดีใจนะครับ <c oughs> คือตั้งใจไว้เลยว่าวันนี้เนี่ย <c oughs> ต้องมาแบบ <c oughs> มาแบบใกล้ชิดอบอุ่นนะครับผมก็ฮะ ทางนั้นยังยังไม่แยกงอากาศกันเห็นใจใช่ไหมครับยังนะแต่ถ Ma, dinner, us, ้ามีของกินเนี t t ่ยแย่งกันกินแล้วแน่เลยก็ถ้าผมว่าวันนี้เนี่ยจะมีอะไรที่แปลกออกไปก็คือวันนี้รัดมาแนวมมาแนวแบบอบอุ่นใช่ไหมเพลงก็จะเป็นเพลงแบบบรรยากาศฟังๆนิดนึงแล้วก็จะมีกิจกรรมมีอะไรเงี้ยที่แบบว่าเราเข้าถึงกันมากยิ่งขึ้นสบตากันมากขึ้นนะครับอย่าลืมติดทรูวิชั่นนะครับทุกคน ไม่เกี่ยวนะฮะก็ฮะอะไรนะไม่ผ่านเนาะแอบเสียมีเพื่อนใครคนไหนยังไม่มาอีกไหมครับบีบีไปตามเรือยงครับนะไม่ไม่มีไม่มีโลยโทรไปตามนะครับผมว่าเพลงเรานี่จะรานต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ฮะ ก็ไปเพลงต่อไปนะครับคือวันน hm ี้เนี่ยเตรียมเพลงที่แบบชอบของจริงและคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะชอบเหมือนกันแล้วก็น่าจะร้องตามกันได้นะครับแล้วก็ถ้าร้องตามกันได้ดังๆก็ดีเพราะแถวนี้ไม่มีมอนิเตอร์นะฮะผมจะฟังจากทุกคนแทนนี่นะฮะก็เอา่ะ